ก็วันนี้นะครับไม่ได้มาเช่าพระนะครับมาแลกเปลี่ยนพระกันครับ พี่ก็ได้เงินกับได้พระไปนะครับผมก็ได้พระองค์นี้มานะครับก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกัน สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะครับก็วันนี้นะครับเดินทางมาไม่ได้มาเช่าพระนะครับมาแลกเปลี่ยนพระกันครับซึ่งวันนี้มีพี่ชายคนหนึ่งครับส่งรูปพระมานะครับแต่เขาไม่ได้มาปล่อยนะครับเขาบอกว่าผมอยากเอาพระเนี่ยมาแลกหน่อยฮะผมบอกว่าพี่อยากได้รุ่นไหนผมอยากได้ยันดวงเล็กอยากได้มหาเสน่ห์อยากได้ปลดหนี้ก็คุยกันไปสักพักหนึ่งจนสุดท้ายสุดท้ายเนี่ยได้เป็นพระปิดตายันดวงเล็กนะครับซึ่งวันนี้ผมก็นำมาให้พี่เขาเลือกสามองค์นะฮะก็วันนี้เดี๋ยวลองดูว่าผมจะเปลี่ยนพระกับพี่เขาเนี่ยจะได้อะไรกลับมาแล้วพี่เขาเนี่ยจะเอาองค์ไหนไปแล้วต้องเพิ่มเงินต้องอะไรเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูวิธีการวันนี้ครับว่าการแลกเปลี่ยนกันเนี่ยมีวิธีการยังไงนะฮะก็เดี๋ยวไปชมกันนะครับก็วันนี้นะครับมาแลกเปลี่ยนพระกับคุณพี่เขานะฮะซึ่งบางท่านบอกว่าจำเป็นไหมต้องมาขายอย่างเดียวต้องมาเช่าอย่างเดียวไม่ใช่นะครับวันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนพระกันนะฮะก็วันนี้คุณพี่เขาบอกว่ามีพระองค์หนึ่งอยากจะมาเปลี่ยนกับผม ผมบอกได้ครับพี่พี่จะเอาพระอะไรมาเปลี่ยนครับเนี่ยผมมีองค์นี้องค์นี้โอเคได้มาแล้วเรามาดูกันว่าเรทราคาเท่าไหร่แล้วเทิร์นกันไปเท่าไหร่แล้วเพิ่มเงินเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องของความพอใจของคนสองคนนะครับซึ่งมันก็เป็นเกณฑ์นะครับที่ผมเองกับพี่สองคนเนอะตั้งกันขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้เนี่ยพี่เขาจะเอาพระอะไรมาเปลี่ยนครับขออนุญาตดูพระเลยพี่ ครับอ่ะ นี่ องค์นี้นะครับเป็นพระปิดตากนกข้างนะครับเนื้อเกสรนะฮะ
อืม ขึ้นแล้วค่ะ
ทั้งรอนอาจารย์หน่อยโอเค อ่าโอเคนะครับก็เป็นพระปิดตากนกข้างเนื้อเกสรพี่เขานำมาเปลี่ยนนะพี่อยากได้พระอะไรนะฮะ
พี่ก็อยากได้ จริงๆอยากได้ เป็นมหาเสน่ห์ไงเป็นดันดงเล็กก็ได้
อ่าคือพี่อยากได้พระเล็กให้ไว้ให้แฟนใช้
ก็ผมจะห้อยเองหรือเปลี่ยนองค์นี้มาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเคโอเค นั้นเดี๋ยว โอเคพระพระเรียบร้อยดีนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวต้องคุยก่อนอันนี้พี่ที่พี่คุยผมไว้เท่าไหร่นะฮะ
ก็มาสักแบ่งปันเก้าหมื่นอ่ะ
เก้าหมื่นใช่ไหมใช้เกณฑ์เป็นว่าผมขอจบพี่ของราคานี้แล้วเดี๋ยวผมเอาของผมมาแล้วเราก็ต่อรองกันเสร็จแล้วก็ค่อยมาหักลบกันดีไหมฮะ
ใช่ ใช่
โอเคองค์เนี้ยผมขอแปดหมื่นห้าได้ไหมครับ
แปดหมื่นห้าได้ไหม
อ่า
ลดมาห้าพันนะตอนแรกบอกเก้าหมื่นอ่ะได้
ใช่ฮะ โอเคเอานี้จบพี่เอาไปแปดหมื่นห้านะครับอ่ะมาต่อไปนะครับก็เอาพระให้พี่ดูนะครับมีสามองค์แล้วพี่เลือกเอา
ครับผม
องค์นี้นะครับอยู่ที่หมื่นเก้า องค์กลางเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน แต่ถ้าเป็นองค์หนาเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน อันนี้พี่ลองเลือกดูเลยครับ สรุปว่าพี่เอา
ตรงนี้
อันองค์เนี้ย สองหมื่นห้า
อ่า
แต่ถ้าพี่จะแลกพระผมลดให้พี่เหลือสองหมื่นสาม
อ่า โอเค
ก็เอาเป็นว่าสองหมื่นสามลบกับแปดหมื่นห้า ก็เท่ากับ สองหมื่นสาม แปดหมื่นห้าถ้าผมต้องให้เงินพี่เพิ่มอีก หกหมื่น หกหมื่นบาท
หกหมื่นบาท
หกหมื่นบาทหกหมื่นสองหกหมื่นสอง
เอาเอา <laughs> แหย่พี่มาเล่น อันนี้ไม่ใช่แล้วแหย่พี่มาเล่นก็ถ้าผมต้องให้พี่หกหมื่นสองพันบาทถูกไหมฮะการแลกเปลี่ยนพระกันนะครับมันก็ขึ้นอยู่ความพอใจของคนทั้งสองคนนะฮะบางครั้งเนี่ยเรื่องของกฎเกณฑ์ถ้าถ้าเยอะเราก็จะงงแต่ถ้าง่ายๆนะคุยกันแบบนี้ผมว่าสบายใจทั้งสองฝ่ายด้วยโอเควันนี้นะครับผมไม่ไม่ไม่ใช่ว่าผมจะมาเช่าพี่เขาอย่างเดียวนะครับก็คือมีการแลกเปลี่ยนกันแล้วก็มีการเพิ่มเงิน
ครับ
ก็เป็นความพอใจโอเคนั้นเดี๋ยวผมให้พี่เพิ่มอีก
หกหมื่นสอง
หกหมื่นสองพัน โอเคครับอ่ะพี่ได้องค์นี้ไปเดี๋ยวผมเก็บอันนี้แล้วผมเอากล่องให้พี่ด้วยเผื่อพี่ไว้ใส่พระ โอเคนะครับก็เพิ่มอีก หกหมื่นสองพัน บาทนะครับอ่าพี่นับก่อนนะครับโอเค เดี๋ยว วันนี้ก็เรียบเรียบร้อยนะครับวินวินนะครับพี่ก็ได้เงินกับได้พระไปนะครับผมก็ได้พระองค์นี้มานะครับก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันสำหรับเพื่อนๆพี่ทุกท่านนะครับที่มีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะอยากแบ่งให้ผมเช่าบูชานะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Line แอท ไซน์ เอ็ม หัตถ์เทพนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเอ็มหัตถ์เทพต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ก็วันนี้แลกพระกับพี่เข้าไปแต่อันนี้ผมจ่ายเงินแล้วนะเดี๋ยวผมบอกพี่นิดนึงจริงๆอ่ะ มุมบนเนี่ยมันมีกระเทาะนิดนึงแต่ผมไม่อยากพูดเพราะว่าเดี๋ยวจะเหมือนกับว่าพูดเพื่อให้ราคามันมันลดจะขอลดราคาอะไรเนี่ย
ได้ครับ
ซึ่งถ้าผมต่อรองผมต่อรองตรงๆเลยแต่จริงๆถ้าพี่ดูมันจะมีเนื้อกระเทาะมานิดนึง
ได้
น่าจะเป็นตอนที่แรกๆที่พี่ได้มาแหละ